ขยับมาที่อีกหนึ่งเรื่องใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาในที่สุดเจอแล้วค่ะคุณผู้ชมคดีฆ่าหั่นศพนักธุรกิจชาวเยอรมัน
อืม โอ้โฮ
ที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่าสรุปแล้วเจอ
เจอศพ
แต่เจอในสภาพที่เป็นศพและ ถูกหั่นเป็นชิ้นส่วนหมดแล้วอะค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าหายไปไหนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วพอเมื่อคืนปุ๊บเนี่ยมีรายงานว่าเป็นศพ
ค่ะ
แต่รายงานต่อมาคือเป็นศพที่ถูกหั่น สิบสาม ชิ้น
โอ้โหแล้วใช้เลื่อยยนต์นะ
อยู่ในตู้แช่ใช่ไหม
อยู่ในตู้แช่คุณอ๊อฟคุณผู้ชมแล้วก็ตู้แช่ที่ว่านี้เนี่ยอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งสีขาวนี้นะคะ
เนี่ย นี่ ครับ
เจอเมื่อคืนที่ผ่านมาบ้านเช่าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเหมือนกันก็มีรายงานว่าไม่ได้ไกลจากจุดที่ไปเจอรถเบนซ์หรูของผู้ตายเนี่ยจอดอยู่ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างจะนำชิ้นส่วนที่อยู่ในตู้แช่เนี้ย
อืม ครับ ครับ อืม
ไปตรวจสอบให้แน่ชัดว่าตกลงใช่นักธุรกิจชาวเยอรมันที่หายไปไหมและเตรียมจะออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะที่ถูกนำตัวมาสอบแล้วก่อนหน้านี้ด้วย
อืม เออ ครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าไปดูจากรูปพรรณสันฐาน
ค่ะ
ทรัพย์สินที่อยู่บริเวณตู้แช่ ให้ภรรยามาช่วยยืนยันเนี่ย
ค่ะ
ก็พอจะยืนยันได้ละ
อืม ค่ะ
ว่าคือนายปีเตอร์ที่หายตัวไปนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องหวังในทรัพย์สินหวังในผลประโยชน์นะคะเพราะว่าตัวผู้ตายเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปไล่เส้นทางการเงินเนี่ยโอนเงินออกจากบัญชีเนี่ยเป็นล้าน
อืม ครับ
แล้วในจำนวนเงินที่โอนไปมีไปเข้าบัญชีของผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะเอามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นักข่าวไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะคุณออฟคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
ชาวบ้านก็ไม่ได้นอนชาวบ้านนี่พอรู้อ้าวตกลงนักธุรกิจเยอรมันเนี่ยกลายเป็นศพอยู่ในตู้แช่ที่บ้านนี้เหรอ
อืม
ออกมามุงดูกันเยอะมากเกือบเป็นร้อยชีวิต หลังจากก่อนหน้านี้ญาติประกาศตามหานายฮันส์ปีเตอร์เรลเตอร์มักอายุหกสิบสองปีถ้าเจอตัวแบบมีชีวิตเนี่ยให้เงินเลยสามล้านบาทนะคะโดยเจ้าตัวหายไปตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมนะคะจนที่สุดเนี่ยไปเจอรถเบนซ์สปอร์ตของนายปีเตอร์จอดอยู่ที่ลานจอดรถคอนโดในตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ภาพวงจรปิดค่ะเห็นรถโตโยต้ารีโวสีดำมีนายโอลาฟชาวเยอรมันซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของมาดามเพธาในหน้าค้าที่ดินชาวเยอรมันขับรถกระบะบรรทุกตู้แช่แข็ง
นี่
วนรอบๆพื้นที่ชลบุรีกล้องจับได้หมดเลยนะคะ
ครับ
รวมในที่ขับวนไปวนมานะเป็นระยะทางกว่าหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
อืม โอ้โฮ
แล้วเหมือนมีคนนั่งท้ายกระบะคอยจับไอ้เจ้าตู้แช่แข็งที่ว่านี้ด้วยอะค่ะนี่นะเห็นไหมคะ
นี่ฮะนี่ฮะ โอ
เนี่ย
้
เสร็จแล้วก็ขับไปจอดที่ไหนไปจอดหน้าทาวน์โฮมชั้นเดียวที่หมู่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลหนองปรืออีกเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ใกล้ๆคอนโดที่เจอรถสปอร์ตของนายปีเตอร์เลย
ครับ
ทีนี้ตำรวจเลยประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบแล้วขึ้นแผนที่ให้ดูเห็นไหมคะ
อืม ครับ
ระยะห่างจุดที่เจอรถกับจุดที่เจอตู้แช่ในบ้านเช่าเนี่ยห่างกันประมาณสักสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
อืม ใกล้มากนะ เอาที่จริงแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ห่างกันเลยนะคะ
ครับ
ระยะทางที่ขนตู้แช่จากบ้านภูวิลล่า ในพื้นที่ซอยหนองหินห้าเนี่ยมาที่จุดเอาตู้แช่มาทิ้งไว้ก็ประมาณสักห้ากิโลเมตรตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบบ้านทาวน์โฮมนี้ไปเจอโทรศัพท์มือถือที่ทางครอบครัวบอกว่าเฮ้ยมันคล้ายกับของผู้สูญหาย
อืม
ขณะที่ตู้แช่แข็งสีขาววางอยู่ในห้องนอนแล้วสภาพเห็นไหมคะเอาเทปกาวเนี่ย
ครับ
ปิดผนึกแน่นหนาหลายด้านเสียบปลั๊กทำความเย็นเอาไว้อยู่ตลอดที่พังงะก็คือสุดท้ายพอเปิดออกดูค่ะเจอจริงๆนี่เห็นคราบเลือดก่อนอันดับแรก
อืม ใช่ฮะ
ชิ้นส่วนมนุษย์ถูกหั่นเป็นชิ้นๆนะคะสิบสามส่วน
เออ โอ้โฮ ฮะ
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะมันอาจจะสยองนะมันสยองจริงๆเราสรุปสรุปแบบนี้ดีกว่า
ให้ดูได้แค่นี้ อะ ดูแบบนี้อาๆ ครับ
นะจะมีชิ้นส่วนตั้งแต่ศีรษะลำคอ
อื้อฮือ
กลางลำตัวขาสองข้าง
ครับ
ข้อเท้าสองข้างแขนสองข้างหั่นแยกเป็นสามส่วนเอาใส่ถุงดำแช่แข็งไว้นะคะ
อืม
ส่วนผลตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลเนี่ยเบื้องต้นพบเป็นนายปีเตอร์ที่หายไปจริงๆ
ครับ
แล้วที่ศีรษะยังมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้งจนเป็นแผลฉกรรจ์เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งชิ้นส่วนไปให้สถาบันนิติเวชวิทยาทำการชันสูตรแล้วนะคะเพื่อยืนยันอย่างเป็นทางการ
ครับ
ว่าตกลงใช่ชิ้นส่วนศพนายปีเตอร์หรือไม่ค่ะ
คือสยองมากนะฮะคุณผู้ชมขณะที่เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้นายโอลาฟ
ค่ะ
นายโอลาฟก็คือหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
ที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำไปแล้วก็ปล่อยไปเนี่ยนะฮะเพื่อนบ้านบอกว่าโอลาฟมาเช่าพักอยู่กับหญิงชาวเยอรมันนานกว่าสามเดือนแล้ว ช่วงเช้าสิบกรกฎาคมโอลาฟมารับหญิงคนนั้นออกไป ส่วนคุณนุชคุณนุชนี่เมื่อคืนเนี่ยก็อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะเนี่ยคือก็หวาดกลัว
อืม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 
ภาวนาไปด้วยเพราะว่าเขาคือคนดูแลบ้านหลังนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มีชาวต่างชาติมาเช่าอยู่นานกว่าหนึ่งปีแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่คุณนุชก็ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยเอาไปให้นายโอลาฟเช่าต่อแล้วนำตู้แช่ศพมาไว้ที่บ้านตกใจมากไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้จะทำยังไงกับบ้านหลังนี้ต่อเพราะว่ามีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นฟังคุณนุชฮะ
ป้าข้างบ้านเขาแจ้งว่าเป็นต่างชาติเหมือนกันนะคะแต่เราไม่ทราบเลย เป็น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 เอ่อคนดูแลบ้านนะคะเป็นนายหน้า คนเช่าเหรอคะเป็นผู้ชาย ไม่ทราบเลยค่ะ คนใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าคนเช่าก่อนหน้านี้เขาอีกชื่อหนึ่งแล้วเพิ่งทราบจากคนที่ดูแลบ้านที่ส่งโอนเงินค่าเช่าให้ทุกเดือน อ่า อ่าเดือนละเก้าพัน เนี่ยแหละถึงไม่อยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าตำรวจอาจจะออกหมายจับ ชาวปากีสถานเพิ่มเติม ถามว่าชาวปากีคนนี้เป็นใครคือคนที่ปรากฏภาพนั่งอยู่ท้ายกระบะเมื่อกี้ฮะ ที่คอยจับตู้แช่แข็งอ่ะ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้คุณแจ็คเล่าไปว่ามีชายคนหนึ่งคอยจับตู้ไว้อยู่หลังรถกระบะนั่นนะฮะคนนั้นเนี่ยอาจจะถูกออกหมายจับด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรืออยู่ระหว่างเดินทางไปขออำนาจศาลจังหวัดพัทยาเพื่อขออนุมัติหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยสองรายที่แน่ๆคือหนึ่งนางเพธาทำหน้าที่เป็นนางนกต่อชี้เป้า
ค่ะ
สวมบทเป็นนายหน้าค้าที่ดินมาพบกับนายปีเตอร์ที่อยู่ในวงจรปิด
ค่ะ
ที่พบกับปีเตอร์เป็นคนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือโอลาฟนะฮะโอลาฟก็คือคนที่ ตำรวจเนี่ยพาตัวมาสอบปากคำแต่ไม่ยอมพูดอะไรพูดแต่
ค่ะ
no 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 เนี่ยแหละฮะในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพนะฮะ แล้วล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
ค่ะ
รองผบตรครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าจะมีอีกหนึ่งคนด้วยนะครับเป็นชายสัญชาติเยอรมัน
อืม
ข้อหาเนี่ยไม่ใช่แค่ฆ่าผู้อื่นนะจะมีข้อหาลักทรัพย์ด้วย
ค่ะ ใช่คนที่นั่งจับตู้แช่หรือไม่
นั่นน่ะสิฮะเพราะตอนแรกข้อมูลบอกว่าเป็นชายชาวปากีใช่ไหมแต่ว่ารองโจ๊กท่านบอกว่าเป็นชายชาวเยอรมันอีกคน
อืม ค่ะ
นะฮะส่วนข้อหาร่วมกันอำพรางศพอยู่ระหว่างขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ด้วยนะ สามคนนี้
อืม
ทราบว่ายังอยู่ในประเทศแล้วได้เพิกถอนวีซ่าไว้แล้วเพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศต่อไปส่วนช่วงสายที่ผ่านมาครับครอบครัวของนายปีเตอร์เดินทางมาติดตามความคืบหน้าที่สภ.หนองปรือ
ค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจเนี่ยฮะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ไม่ได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวอะไรนะครับแล้วก็รีบเดินทางขึ้นรถกลับไปทันทีหลังจากที่มาคุยกับพนักงานสอบสวน
ค่ะ มีรายงานนะคุณผู้ชม อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นรายงานว่าตัวผู้ต้องหาชาวต่างชาติที่ เอ่อ เป็นชาวเยอรมันเนี่ยตอนที่ไปที่โรงพักเนี่ย
ครับ
ยังเคยพูดเป็นภาษาเยอรมันว่าถ้าไม่เจอศพเนี่ยก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่
แล้วปรากฏว่าภรรยาของทางนายปีเตอร์เนี่ยเขาฟังออก
ฮะ อ๋อ
เขาก็ฟังอยู่เต็มๆ แต่ณตอนเนี้ยต้องบอกว่ามีการเจอชิ้นส่วนแล้ว
ครับ ใช่
และเดี๋ยวรอผลอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าใช่นายปีเตอร์ไหม แต่ชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยระบุว่าเป็นนายปีเตอร์ที่หายไปจริงๆ
ครับอืม
นี่ค่ะ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมเรื่องของการขออนุมัติหมายจับอยู่ระหว่างการไปยื่นที่ศาลนะคะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.